บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับ แล้วก็ศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ ภายใต้ สวทช กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็ชี้ให้สังคมได้เห็นแล้วนะครับว่า PPP หรือความร่วมมือรัฐเอกชน นะครับ ทั้งในเรื่องของการผลักดันอุตสาหกรรมที่เป็นฐานการผลิตใหญ่ของประเทศทางด้านยานยนต์นะครับ ไปจนถึงเรื่องของการ รักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์ของชุมชนนะครับ สามารถทำงานร่วมกันได้โดยการพัฒนางานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในที่นี้ก็คือนำเอา ชิ้นงานที่เป็นผลงานของคนไทยเองที่ใช้ประโยชน์จากนาโนเทคโนโลยีมาช่วยทำให้คุณภาพสิ่งแวดล้อม และก็การตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมในอุตสาหกรรมผลิต รถยนต์นะครับ สามารถที่จะอำนวยประโยชน์ไม่เพียงให้แก่ผู้ประกอบการ แต่อำนวยประโยชน์ให้กับชุมชนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ที่มีหลักประกันที่ชัดเจนมีมาตรฐานได้ด้วยนะครับ แล้วก็ผลของตรงนี้ก็ได้ขยายออกไปในส่วนของ บริษัทนะครับ ผู้ประกอบการที่ทำคุณประโยชน์ให้กับไม่เพียงแค่ชุมชนเท่านั้น แต่ว่าทรัพยากรธรรมชาติมีการปลูกป่า มีการใช้ ปุ๋ยที่ดีนะครับ แล้วก็มีการส่งเสริมชุมชนในละแวกนั้นให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนะครับ ผมคิดว่าประเทศไทยต้องการตัวอย่างแบบนี้มากๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพลังในการขับเคลื่อน โดยที่มีองค์ประกอบหลัก ทั้ง 3 ส่วนนะครับ ก็คือภาคเอกชน ภาครัฐ แล้วก็ภาคประชาสังคมทำงานไปด้วยกันนะครับ ประเทศไทยก็จะมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไปครับ การขี่จักรยานนี้ก็เป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ ที่ชี้ให้เห็นว่าพอทำงาน ให้เกิดประโยชน์กับประเทศไทยแล้วเนี่ยด้วยพละกำลังทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ เราก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีตามไปด้วยนะครับ ตามแนวนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะเห็นครับ